สวัสดีดัดสวัสดีสุดหล่อสวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับผมมาทำอะไรครับโปรโมทให้หน่อย
เอาล้อมาเปลี่ยนยาง
เราเปลี่ยนยางโอ้ขอบคุณมากเลยครับผม <laughs> เราเปลี่ยนยาง
มาลองเครื่องหน่อย
นะฮะ นี่อ่าในใน ในกลุ่มในกลุ่มคลิกไทยแลนด์นะครับผม จานน่าจะจำกันได้
<laughs> เราจะรู้จัก
เป็นแอดมินด้วยไหม
ใช่ครับ
แอดมินอะไรเนี่ยไหนบอกก่อน
คลิกแต่งหล่อไทยแลนด์แอดนัทครับ
แอดนัทอ๋อคลิกแต่งหล่อไทยแลนด์เนาะ มาเป็นยางนะมาเป็นยาง เดี๋ยวให้เปลี่ยนเองนะผมโอเคเนาะ <laughs> วันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากแอดมินเพจแอดมินเพจอะไรนะ
คลิกแต่งหล่อไทยแลนด์ครับ
คลิกแต่งหล่อไทยแลนด์นะครับ
ครับผม
แอดแอดอะไรนะ
แอดนัทครับ
แอดนัทนะครับผมนะ คลิกแต่งหล่อไทยแลนด์วันนี้ผมได้รับเกียรติจาก ทางกลุ่มคลิกแต่งหล่อไทยแลนด์นะครับมาเปลี่ยนยางที่ร้านนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะให้เปลี่ยนเอง <laughs> เพราะเขาน่าจะเชี่ยวชาญกว่าผมนะครับ เพราะว่าเขาเคยทำร้านยางมาก่อนเนาะผมไม่เคยทำ
ใช่ครับ อยู่มาปีกว่า
นะ นะครับ คือถ้าใครอยาก ทำรถที่ร้าน ช่างนัดนะครับก็ ไปหาเขาได้ที่ร้านเลยนะครับหรือว่าโทรไปนะครับผม
ครับผมบางบอนซอยสอง
บางบอนถนนบางบอนสองนะครับ
ใช่ครับ
ถนนนี้ก็สั้นๆนะครับเข้าไปก็สุดแล้วนะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีเขาใส่นะมืออาชีพเขาใส่เขาใส่มาเยอะแล้ว ใส่มาให้อ่าอะไรนะยูทูบเบอร์ที่เขาอ่าออกออกทริปใช่ไหม
ใช่พวกเกมทูไทยไบเกอร์
ออก อ่า
พวกจอห์นไรเดอร์อะไรก็ใส่มาแล้ว
พี่จอห์นไรเดอร์นะ
เป็นน้องน้องเขาครับ
อ๋อของพี่
ฝากรถมา
พี่จอห์นไรเดอร์ฝากน้องฝากรถน้องเข้ามา
เขาฝากรถน้องมา
อ๋อของรถพี่จอห์นนะนะ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนพวกบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
พวกไทยองไทอัม
น่ะโอเค โอ้ยอันนี้ใส่ง่ายเติมลมข้างบนเลยนี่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  ยกมา <laughs> อ่า รับประกันลมที่นี่เข้าขอบง่าย
ใช่
ปึ้ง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 เลยโอ้โห นี่นะมืออาชีพเขาทำแป๊บเดียว เรียบร้อย อย่าบอกว่าเปลี่ยนแค่เส้นเดียว
เดียว
ฮะ
เดียวอันนั้นเดี๋ยวมาเติม
อ๋อ <laughs> สรุปเปลี่ยนเส้นเดียวโอเค นี่นะ เนี่ยดูรถดูรถเขานะน่าสไตล์เขาเห็นที่ไหนก็จำได้นะครับ เอ๊ะรู้สึกว่ามีป้ายนี้ด้วยโอ้โห เนี่ย นี่เขาเรียนโลโก้อะไรเนี่ย
วาริเอ้ยคลิกครับผมแต่เป็นของอินโด
อ๋อของอินโด
ใช่อินโดทั้งคันเลยพี่คันนี้
เราสั่งซื้อใช่ไหม
ใช่
อ่ะรีวิวให้เลยนะ
ครับผม
นี่นะถ้าใครอยากได้ รถแบบนี้นะครับทรงแบบนี้เนี่ยไฟแบบนี้เนี่ย นะติดต่อ ติดต่อได้ที่ไหนครับ
เพจนัดโมดิฟายครับผม
นัด Modify
ตามนี้เลย
อ่ะอ่ะดูเบอร์ให้ เนี่ย นัด Modify นะ ก็จะมีไฟแบบนี้นะ นี่ แล้วล้อล่ะล้อทำได้ไหม
ล้อทำด้วยครับผม
ล้อเนี่ยเขาล้อมันเป็นสีแบบนี้เขาเรียกว่าล้ออะไรนะ
อันนี้โครเมียมครับ
ล้อโครเมียมใช่ไหม
ใช่
แล้วล้อไดล้ออะไรเป็นแบบไหน
ก็อีกอีกอย่างหนึ่งครับจะเป็นสีอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อจะเป็นสีอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นล้อชุบโครเมียม
ใช่
เนาะ นะ แต่งหล่อนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะ อ่าแต่ว่ามีโลโก้อะไรไม่รู้นะ
โลโก้ พรทำความคิด
เอ๊ะโล
เว็บในตำนาน
เอ๊ะโลโก้อะไรเนี่ย คุ้นคุ้นตาเหลือเกิน รู้สึกว่าจะเห็นบ่อยๆนี่นะ ถ้าใครอยากได้รถทรงนี้นะครับลอง อ่าโทรไปได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ในวิดีโอเลยนะ
ครับผม
นี่นะ เนี่ยให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เน้นเน้นอินโด
ข้างนี้ นี่นะ อ่าโอเคขอบคุณบ๊ายบายแล้ว
ครับผมสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไปถึงไหนมานะ
บางแสน เมื่อคืน
ลูกเท่าไหร่นะ
หกสิบครับ
อ้าวไหนบอกว่าตอนนั้นใส่ลูกเดิม
ตอนนั้นเดิม
อ๋อตอนนั้นเดิม
ใช่ไม่ไหว
ไม่ไหว
ใช่
อืด
เออ
ไม่
ติดท่อด้วยพี่ท่ออันด้วย
อ๋อไม่ทันเขา
ใช่
ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำอะไรมาบ้างครับเนี่ย
มีลูกมีชุดข้าง พวกชามเฟืองท้ายเป็นแปดสามเก้า
เฟืองท้ายด้วย
ใช่
เฟืองท้ายนี่เปลี่ยนยกแบบไหนไหม
ยกคู่เลยพี่
ยกคู่เลย
ใช่เฟือง
อ๋อ
ไม่งั้นตามเขาไม่ทัน
อืม
<laughs> แต่ถ้า จี พี เอส อะเทียบกับ จี พี เอส มันก็ได้ประมาณร้อย ร้อย สี่ขีดเอ็ดร้อยสี่สิบสอง
โอ้แค่นี้มันก็ปิวแล้ว
ใช่แต่หน้าไมค์เราอ่อนไง
อืม บอกไหมบอกลูกค้าไหม
ได้จะเข้ามาได้เลย
อ่าบอกบอกเป็นทางการหน่อยใครชอบความแรงอ่ะ
<laughs> ก็ ความแรงอะทำทำได้แต่ว่าผมมีอยู่สองสองหลักเกณฑ์ก็คือมีฟิตเครื่องฟิตเครื่องขยายไซส์อันนี้คือมีรับประกันให้
ครับ
รับประกันให้สามพันโล
อ่า
ถ้ามีพังหรืออะไรลูกติดถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้งอ่ะผมเคลมใหม่ให้ทำใหม่ให้เลย
อ่า
แต่ถ้าอยากได้ทำแรงอันนี้ผมไม่มีประกันให้
อ่าอ่า
แรงแรงได้
แล้วแล้วแล้วคันนี้เนี่ยได้ทำแคมบ้างไหมได้ลง
มีครับผม
แคมด้วยเหรอ
มีแคมมีวาล์วมีฝาสปริงทำหมดเลย
ทำทำฝาด้วย
ทำฝาด้วย
ฝานี่ทำเองไหม
ทำเองครับ
ทำเองด้วย
ใช่ <laughs> ขุดเองแยงเอง
ขุดเองแล้วก็ไอ้หลังวาล์ว
ทำเองครับผม
ทำเองหมด
ใช่
อ๋อ
เซ็ตหลังวาล์วสปริง
ไม้มันก็สุดละมากเลยนะ
ใช่ไม้สุดร้อยหกสิบพี่ไม่ถึงพี่
ถ้าถ้าถ้าไม้เข็มนี่ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
ทะลุเข็มไม้ไปแล้ว
ถ้าล้อลอยอย่าได้ร้อยหกสิบยังไงก็ถึง
สายแล้วแล้วแล้วเรื่องสายพานล่ะ
รถเดิมๆยังถึง สายพานก็ใช้ของเดิมครับ
ทน
ทนดีกว่าของแต่งอีก
เหรอ
ใช่ดีกว่าของแต่ง
ไปถึงบางแสนมา ไม่ไม่ไม่หวั่นว่างั้นเนี่ย
ไม่หวั่นพี่พวกแต่ถนนมันไม่ค่อยดี
อืม
เล่นได้เป็นบางช่วง
แล้วกินชามเนี่ยกินเม็ดกินสายพานอะไรไหม
ไม่กินไม่กินครับ
ไม่กิน
ใช่มีแต่สายพานไปกินแข้ง
อ๋อ อ๋อสายพานกินแค่
<laughs> มันปีน
อ๋อมันนั่นเยอะไปมันฟัดเยอะไป
ใช่ครับ องศาเยอะไป
อ๋อสรุปว่าวิ่งยาวๆน่ะ
ใช่
กำลังขึ้นได้ดี
ใช่ กำลังอัดอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่า
เอ่อ
สองร้อย
ปกติมันเท่าไหร่ครับ
ปกติ ร้อยกว่ามั้ง
ประมาณร้อยกว่า
ใช่ใช่
อืม แน่นอนลูกหกสิบเลยนะ
ใช่หกสิบ
อืม
ท่อท่อก็เอาไปผ่าอยู่เอาใบนี้มาใส่แทน
อ๋อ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 อันนี้เป็นคำพูดจากแอดนัทนะครับแอดนัทนะครับแอดมิน เพจ ไอ้คลิกแต่งหล่อไทยแลนด์นะครับผมนะ เอาอีกทีนึงอ่ะใครสนใจ
ใครสนใจติดต่อได้ครับนัดโมดิฟาย
มดนัดโมดิฟายนะครับเดี๋ยวตามตามวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ในวิดีโอเลยนะ
ได้ครับ
อันนี้ลูกค้ารอแล้วมั้งวันนี้
รอเลยพี่
รอแล้วรอแล้ว
ปล่อยปล่อยให้รอ
ไว้รอ <laughs> ช่าง
เขาปลุกแต่เช้าเลย
เออช่างมาลำแถวนี้ก่อน
ใช่
โอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมคือวันนี้ อ่าแอดนัทเอา ยางมาเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็
ใช่ยางเปลี่ยน เอาล้อมาฝากทำ
เอาล้อมาฝากทำด้วยเนาะเอาล้อเอาล้อมาฝากทำดิสเบรกด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ทิ้งไว้แล้วนะครับฝากไว้แล้วนะครับ แล้วก็รถคันนี้น้องเขาเอารถมาแก้หม้อน้ำนะครับ ก็หวังว่าน่าจะหายจากความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับผม น่าจะหายจาก
น่าจะหายแล้วครับล่าสุด
น่าจะหายจาก น้ำดันนะครับ <laughs> โอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ ฮะ อ้าว เออ รถแรง